สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะนักเรียนจะต้องทำแบบประเมินการเรียนเรื่องตัวเราด้วยนะคะ แต่เรียนทำหลังจากที่เรียนเสร็จแล้ว หรือเรียนทำตอนที่เรียนมีเวลาว่างก็ได้นะคะสำหรับวันนี้เราจะเรียนเรื่องสัตว์และพืชน่ารู้กันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาเรียนรู้โครงสร้างภายนอกของสัตว์กันก่อนนะคะนักเรียนลองสังเกตดูจากรูปภาพที่ครูนำขึ้นมานะคะ คนกับสัตว์ นักเรียนลองสังเกตซิอวัยวะของเขามีเหมือนกับของเราไหมคะ เหมือนกันนะคะ ของคนและสัตว์มีอวัยวะเหมือนกันและหน้าที่ของเขาดูซิหน้าที่ของสัตว์เนี่ยเหมือนของเราหรือไม่ดูอันแรกเลยนะคะ ตาเรามีกี่ข้างคะ ตาเรามีสองข้างดูสัตว์ซิสัตว์เขาก็มีสองข้างเหมือนกันตาของเราทำที่อะไรเอ่ยตาของเราไว้มองดูสิ่งของของสัตว์ก็เหมือนกันเขาเอาไว้มองดูสิ่งของนะคะต่อไปนักเรียนมีจมูกไหมคะเรามีจมูกทุกคนมีจมูกนะคะ สัตว์มีจมูกไหมคะสัตว์ก็มีจมูกเหมือนกัน จมูกของคนและของสัตว์ทำหน้าที่เหมือนกันคือหายใจแล้วก็ดมกลิ่นนะคะอันต่อไป ปากเรามีปากสัตว์มีปากไหมคะสัตว์ก็มีปากเหมือนกัน ปากมีหน้าที่อะไรคะยังจำได้ไหมเอ่ยปากคนเรามีหน้าที่กินอาหารส่วนของสัตว์เนี่ยมีทั้งกินอาหารแล้วก็ทำไมคะส่งเสียงร้องนะคะต่อไปหูของเรามีกี่ข้างคะ มีสองข้างสัตว์ล่ะคะสัตว์ก็มีสองข้างเหมือนกัน หูมีหน้าที่อะไรคะนักเรียน หูมีหน้าที่ฟังเสียงต่างๆนะคะต่อไปขาและเท้าเราก็มีขาและเท้าสัตว์มีไหมคะสัตว์ก็มี ขาและเท้านะคะทำหน้าที่คือเดินวิ่งและรับน้ำหนักตัวนะคะ นักเรียนดูรูปภาพที่ครูนำมาให้นักเรียนดูนะคะนักเรียนลองสังเกตซิในรูปภาพเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ดูซิ มีต้นไม้ มีนก มีแอ่งน้ำในแอ่งน้ำมีอะไรอยู่คะมีปลา มีบัวนะคะ เรียนดูซิดูจากรูปภาพนี้สัตว์รอบตัวเรามีหลายชนิดนะคะสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยจะมีอวัยวะภายนอก ที่มีลักษณะแตกต่างกันเพื่อให้เหมาะสมกับการดำรงชีวิตในแหล่งที่อยู่อาศัยที่ต่างกันเช่น สัตว์ที่อาศัยบนบกนั่นดูจากรูปภาพสิคะบนบกเนี่ยมีอะไรบ้าง บนบกนะคะตัวนี้คืออะไรคะเสือมีอะไรอีก มี ไส้เดือนมีไหมคะ ไส้เดือนอยู่ไหนเอ่ยอยู่ข้างบนนั่นไส้เดือนนะคะมีงู มีอะไรอีกคะมีลิงมีนกซึ่งสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยจะใช้การเคลื่อนที่แตกต่างกันสัตว์บางชนิดใช้ขาเคลื่อนที่นะคะสัตว์บางชนิดไม่ต้องใช้ขาในการเคลื่อนที่ก็เช่นอะไรคะงูเช่นไส้เดือนนะคะเขาสามารถใช้ลำตัวของเขาในการเคลื่อนที่ได้เลย ดูนกสินกเคลื่อนที่ด้วยอะไรคะเรียนนกเขาใช้ปีกบินนะคะในการเคลื่อนที่แล้วลิงล่ะดูลิงสิคะลิงเขาใช้เท้าและหางช่วยในการเคลื่อนที่ในการปีนป่ายบนต้นไม้นะคะ นักเรียนดูเสือสิ เสือตัวเนี้ยเขาใช้ขาและเท้าในการเคลื่อนที่บนบกนะคะต่อไปดูสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำบ้างเช่น คืออะไรคะในรูปภาพเราเห็นคือปลาปลาใช้ครีบและหางในการทรงตัวและการว่ายน้ำนะคะ นักเรียนทราบแล้วนะคะว่าโครงสร้างภายนอกของสัตว์เนี่ยมีอะไรบ้างทำหน้าที่อะไรนะคะทีนี้นักเรียนลงมาดูกิจกรรมลองทำดูในหน้า 48 นะคะนักเรียนโยงเส้นจับคู่อวัยวะของสัตว์นะคะ ว่า อวัยวะที่ครูนำขึ้นมาเนี่ยมันตรงกับข้อไหนนะคะทำง่ายๆนะคะนักเรียนใช้ไม้บรรทัดดินสอโยงเส้นได้เลยค่ะ เป็นไงคะทำได้ไหมคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะดูเฉลยเลยนะคะรูปแรกรูปอะไรคะ รูปครีบนะคะครีบของปลาภาพที่สองภาพอะไรคะ ขาและเท้าภาพที่สามอะไรคะ ปีกค่ะภาพที่สี่ ปากค่ะเก่งมากค่ะนักเรียนทำถูกกันใช่ไหมคะ ค่ะภาระงานวันนี้นะคะนักเรียนต้องทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 67 และ 68 นะคะ เป็นแบบฝึกหัดง่ายๆนะคะค่อยๆทำนะคะแล้ววันนี้เมื่อทำเสร็จแล้วนักเรียนมีเวลาว่างอย่าลืมทำแบบประเมินการเรียนเรื่องตัวเราด้วยนะคะ ก่อนจะทำนักเรียนต้องทำไมคะต้องทบทวนก่อนนะคะหรือไม่เรียนกลับไปดูคลิปคราวที่แล้วก็ได้ค่ะที่ครูทำวิดีโอทบทวนไว้ให้นะคะ เสร็จแล้วก็อย่าลืมกดส่งมาด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ